สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนเนาะครับเนาะ มื้อนี้มาพบมาพ้อกับช่องหิวข้าวชาแนลครับผมเนาะ มื้อนี้ก็กินบรรยากาศท่งไฮ่ท่งนาคือเก่าครับผมพี่น้อง ฝากพี่ต้อนน้องเนาะครับเนาะ มื้อนี้เปลี่ยนบรรยากาศนะครับ เปลี่ยนกับข้าวครับผมเนาะ จากเป็นข้าวสวยนะครับมื้อนี้เนาะ เพราะว่ามีไอ้ไข่เจียวนะครับผม ข้าวสวยฮ้อนๆ ครับผม แล้วก็ไอ้พะโล้คากิครับผม เปื่อยๆ ครับผมพี่น้อง โอ้ ตุ๋นเปื่อยๆ เลยครับผม มีหางนำครับผม นี่ครับผม ผักก็บ่มีหยังหลายครับ ผักสลัด แล้วก็แตงนะครับเนาะ แล้วก็มีน้ำจิ้มครับผม น้ำซุปนำเนาะครับเนาะ นี่ครับผม ไปทะลองคอพี่น้อง จั่งใดก็ฝากไว้เด้อครับ ฝากพี่ฝากน้องไว้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเนาะ ฝากกดซับสไครบ์หรือว่ากดติดตามเนาะครับเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องหิวข้าวชาแนลเนาะครับเนาะ มาพี่น้อง เว้าหลายใหญ่ห่าง หิวแล้วครับผม หิวข้าวแล้ว บรรยากาศ โอ้ ได้ฟีลนะครับพี่น้อง บรรยากาศเหมาะขนาดครับมื้อนี้ มา มาพี่น้อง มาแซ่บๆ นำกันครับผม โอ้ เปลี่ยนบรรยากาศพี่น้องมื้อนี้ โอ้ย ตุ๋นเปื่อยๆ ครับผม ทอดไข่เจียว หอมๆ เข้าท่าขนาด โดนๆ กินเทื่อนึงครับผม โอ้ แซ่บครับผม กระดูกนี่เลาะออกเลยครับผม โอ้ เปื่อยครับ มา มาพี่น้อง มาแซ่บๆ นำกันเด้อครับผม โดนๆ กินเทื่อ โอ้ แซ่บคัก แซ่บคักครับผม ฟังเสียงนกไปนำครับ โอ้ ปากมันเลย <laughs> ฮ้อนครับผม เปื่อยคักครับผม โอ้ ละลายในปากเลยครับผม บ่ได้กินโดน แซ่บครับผม มื้อนี้เอาบรรยากาศฝากพี่ต้อนน้องมาประมาณค่ำๆ นะครับผมเนาะ ฟังมีเสียงเขียดจะหน้าฮ้องเสียงหยังนะครับ ฝากพี่ต้อนน้องคนที่อยู่กรุงเทพฯ กรุงไทย หรือว่าคนอยู่ต่างประเทศนะครับเนาะ เบิ่งบรรยากาศพื้นบ้านครับผมเนาะ พี่น้อง เปื่อยๆ เลยครับผม โอ้ กินนี่ต้องมีน้ำซุปนะครับ บ่มีน้ำซุปบ่ได้ <laughs> สิแค้นครับพี่น้อง เปื่อยคักขนาดครับผม โอ้ หางมันพี่น้อง ชอบเลย แซ่บคักครับผม บ่ได้กินโดน บ่เบิดพี่น้อง เหลือข้าวหน่อยหนึ่ง ตักข้าวมาหลายโพด <laughs> ย้านบ่อิ่ม ขาหมูก็สองแล้วเนาะพี่น้องเนาะ หางหมูอีกครับผม บรรยากาศยามแลงครับผม อิ่มจนเลิกเออพี่น้อง แซ่บหลาย <laughs> โอ้ บรรยากาศเหมาะขนาดครับผม พี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ โอ้ แซ่บคักครับผม ฝากขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเด้อครับ ที่เข้ามาเยี่ยมมาชมเนาะครับเนาะ ฝากขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามากดไลค์กดแชร์เนาะครับเนาะ มาเป็นกำลังใจให้ช่องหิวข้าวชาแนลครับผม ขอให้พ่อแม่พี่น้องสุขภาพแข็งแรง ร่ำๆรวยๆ สู่ผู้สู่คนเด้อครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อครับ สวัสดีครับ